คลายเครียดมั้งวะเครียดหลายเรื่อง
อือฮึ เมียเยอะสิเมียเยอะสิ
เออ หาเรื่องให้กูอีกแล้ว เห็นผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่ามันมีจระเข้หลุดมาแถวนี้ซึ่ง
หืม โอ้โห
เราก็ พยายามสอดส่องเพราะว่าเรามีสระ
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามันจะแอบมาอยู่ตามสระเราหรือเปล่า
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ สวนครูขวัญนะครับ จะมา ทำเมนู เนื้อหมัก สับปะรดนะครับ สับปะรดเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เอนไซม์ที่ย่อยเนื้อ นะครับ ย่อยเนื้อ เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าเอนไซม์เนี่ยมันทำให้เนื้อนุ่มนั่นเองนะครับกินแล้วไม่เหนียว นะครับ สับปะรดกัน
มีดนี่สนิมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้
<laughs>
เพราะว่าเราต้องเติมวิตามินให้กับร่างกายนะครับมันจะมีธาตุเหล็กอยู่
โอ้โห เหล็กติดสนิมอะนะ เริ่มหมักแล้ว
พยายามคั้น
เอางี้เลยเหรอ
ผักเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะขยำทีเดียว
หวานนะเนี่ย
ก็จะได้ความหวานจากสับปะรด รวมถึง ได้ เอนไซม์จากน้ำสับปะรด ทำให้สับปะรดเรา ไปย่อยสลาย เนื้อจะนุ่มนั่นเองนะฮะ
หวานหวาน นี่คือเกลือของเราเราจะหมัก ดูสภาพเกลือครับ อร่อยแน่ๆ
ธาตุอาหารอุดมไปด้วยธาตุอาหาร
ธาตุอาหารจากแร่ธาตุจากดิน แล้วก็เกลือ
มีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูง
<laughs> กับ
ดูเนี่ย จากที่เราหมักไว้นะครับ หมักกับสับปะรดใช้มือ
ใช้มือเลยนะฮะ อยู่กันสองคนแล้วไม่เป็นไร
อยู่กันสองคนไม่เป็นไร นะฮะนี่ เนื้อฉ่ำๆนะฮะถ้าหมักสับปะรดเนี่ยผมบอกเลยฉ่ำ
ลงมาแล้ว
ลงไปแล้วฮะ เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง นะ แค่ฟังเสียงก็อร่อยอยู่แล้วนะฮะ
กับวิวบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศดีๆ กลางท้องไร่ท้องนาในสวนเรา นะ
ว่างเลยครับ
ก็ว่างครับวันนี้ เราต้อง อยู่กันอย่างแบบง่ายๆฝึกไว้นะครับช่วงโควิดแบบนี้ เนื้อนี่โอ้โหอย่าให้พูดถึงความนุ่มแค่จับนี่ก็จะละลายติดนิ้วอยู่แล้ว
ขนาดนั้น
ใช่ เนี่ยย่างนี้ด้วยเผื่อใครจะกิน เป็นเครื่องแอม สับปะรด
ฟังเสียงนะครับโจแม่พี่น้อง กินย่าง ตอนนี้พี่ขวัญทำอะไรอีกเลยครับเนี่ย
เราทำที่คีบ
ไม่ใช้มือแล้วเหรอฮะ
โอ้โหร้อนว่ะ
<laughs>
ไม่ไหว มืออาจจะไหม้ได้
ครับ
ทำที่คีบดีกว่าโหโคตรน่ากิน <laughs> อันนี้น่ากินจริงๆ
โอ้ยหอมอยากให้ท่านผู้ชมได้กินเหมือนเราเนาะ
อยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่นี้จะรู้แล้วว่าโอ้โหโคตรหอมอ่ะ เนี่ยดูสีสินะกลิ่นโอ้โหกลิ่นไม่ต้องพูดถึง กลิ่นได้ดี
ค่อยๆย่างเลยครับพี่น้องครับ
มันดีจริง
ย่างไปกับบรรยากาศรอบๆนี่ครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกกับไอ้เนื้อเนี้ยเนื้อชายโครง
ครับ เราไม่มีเขียงเนี่ย
ไม่มีเขียงครับ
นี่
ก็ต้องแบบใช้ชีวิตแบบในป่า อยู่สบายๆไม่ชอบ
ครับ
ชอบลำบากพวกเราอะ
<laughs> หั่นละลองดูเนื้อข้างในเป็นยังไงสุกไหม
มีดอันนี้แม่งอเนกประสงค์จังวะ
<laughs> มีดในสนิมขึ้นแล้วนะ
ตัดไม้หั่นเนื้อ โอ้โห
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง นะดำรงด้วยวิตามิน
วิตามินอะไร
<laughs> วิตามินและธาตุเหล็ก ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไงกินเสร็จมื้อนี้ก็ไปฉีดยาบาดทะยักกันแล้วกัน
ครับ
โอ้ได้แล้วมั้งเนี่ยเอา
ได้แล้วลองอ่ะพี่ ค่อยๆนะช้าๆนะ เป็นไง
อร่อยจริงว่ะ
ลองมั่งลองมั่ง หายหน่อยหายหน่อย
ยัง
นี่เอามันติดมาด้วยนะฮะ ลอง หอมกลิ่นเนื้อมากนุ่ม นะครับ เยี่ยมเลย เด็ดครับพี่น้องครับรอบสอง อันที่สองเดี๋ยว เราทนไม่ไหวแล้ว ฟิลได้เดี๋ยวไปหาน้ำมะตูมมากินกันนะฮะ ย้ำนะฮะว่าน้ำมะตูม
คือว่าส่วนนี้อร่อยกว่า
เนาะ
เนี่ยส่วนที่เราเอามาย่างกัน มันเหมือนแบบเหนียวๆนิดหน่อยเนาะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเอ็นมีอะไรมันนะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพวกเราไปซื้อน้ำมะตูมมากิน กับเนื้อย่างหมักสับปะรด นะครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
น้ำมะตูมปรุงเป้งกันหน่อยครับพี่ครับ
น้ำมะตูมเอา
นี่นะฮะน้ำมะตูมจริงนะฮะมีฟองนิดนึง
นิดนึง เราใส่หัวเชื้อไว้
ย่างกันต่อกับดื่มด่ำกับบรรยากาศ
กลางทุ่งกลางท่า
ครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวพวกเราจะปล่อยเพลง ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับผม
เยอะแยะเราทำไปเรื่อยไม่ดังสักเพลง
เยอะแยะ ครับ <laughs> แต่เพลงนี้นี่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แน่นอนใช่ไหมฮะก็
ครับ มิกมาแล้ว2 ปีไม่ได้ปล่อยสักที
2 ปี
อาจจะเป็นเขาเรียกประวัติศาสตร์ที่น้อยคนจะรู้จักหรือประวัติศาสตร์ที่แทบจะเหมือนจะถูกลืม
ใช่ ครับ
แต่เราก็ ไป รังสรรค์สรรสร้างเนาะ
อือฮึ
เพื่อให้ลูกหลานเราได้ตระหนัก ถึง บรรพบุรุษ
ครับผม
เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
เอามะกรูดมาด้วย
<laughs> โอ้ย ครับตอนนี้มี item เสริม น้ำพริกเผาจากคุณแม่สุรี ชิมดิฮะพี่ฮะ
อร่อยเดี๋ยวตะกี้กินไปชิ้นไง
อือฮึ
เนี่ย น้ำพริกเต็มเต็มคำเนี่ย ยังเด็ดเลยนะ
หวานตัดเค็มได้ดี
ยอด
เอ้
มันเข้ากันได้ดีอ่ะ
ย กะจะไปขึ้นไปกินบนดาดฟ้าแล้วแต่
โอ้ร้อนร้อนอย่าเพิ่ง
ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ต้องรอเย็นๆนะ
ตอนเนี้ยเขาล่ำเขาลือกันเห็นผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่ามันมีจระเข้หลุดมาแถวนี้ซึ่ง
โอ้โห
เราก็พยายามสอดส่องเพราะว่าเรามีสระ
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามันจะแอบมาอยู่ตามสระเราหรือเปล่า
ครับเราอาจจะไปจับมันในสระ
ก็ ใช่
เอางั้นเลยเหรอพี่
ใช่เพราะว่า
พี่นี่ไก่ทองใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องเตรียมอ่ะเพราะ
เพราะว่ามีเมีย2คน <laughs> ไม่ใช่ไก่ทองปราบจระเข้เออว่ากันไป
เออ คือไม่รู้เพราะว่าเราต้องเป็นหูเป็นตาเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติมาสระเราเนี่ย
อืม ครับ
เดี๋ยวเผื่อว่าเราไปรดน้ำต้นไม้หรือว่าไปให้อาหารปลาอาจจะมางับเรา
เออ
นะ ต้องดู
เผื่อมี
เผื่อมีนะ ยังไงก็ติดตามกับ ช่องของพวกเรา For Life นะครับ มีทั้งดนตรี ทั้งไร้สาระ <laughs> ทั้งมีสาระบันเทิง
ครับ
นะครับยังไงก็ฝากไว้ใน
ครบ
อ้อมใจด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะหมั่นมาดูจระเข้บ่อยๆ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องกวดขันนิดนึงอันตรายอันตราย
อันตรายเนาะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่
เอา
EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ